สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันกับแนวทางชุดตัวเลขเด่นบนเด่นล่างอีก สักคลิปแล้วกันนะครับช่วงวันหยุดยาวช่วงนี้ครับคลิปนี้อาจจะนานสักหน่อยนะครับก็ดูๆไปครับหลายเจ้าหลายสำนัก นะครับทางช่องก็อยากจะ นำชุดตัวเลขทุกสูตรทุกสำนักนะครับ ให้ ทาง FC แฟนช่องได้รับชมเพื่อนำไปพิจารณานะครับบางครั้งบางงวด ลงไม่ครบอย่างนี้ก็เสียดายนะครับอาจจะ พลาดโอกาสของบางสำนักที่ FC แฟนช่องติดตามอยู่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาดูที่ชุดแรกครับหลักสิบหลักหน่วยบน หลังใหญ่สูตรใหม่ของ @KE ครับ เริ่มใช้มา3งวดแล้วนะครับผ่านมาโดยตลอดครับงวดนี้10หน่วยบน @KE ให้ตัวเลข2ตัวครับ3กับ4มาดูสูตรนี้กันครับเป็นชุดตัวเลขเด่นล่างนะครับ มาอย่างน้อย1ตัว ยังไม่หลุดนะครับงวดนี้เลขเด่นล่างมาอย่างน้อย1ตัวครับมีตัวเลข3 4 5และก็8นะครับ ขอไปนะครับตัวเลขอาจจะเล็กนะครับก็ฟังเอานะครับมีตัวเลข3 4 5และก็8เดี๋ยวทางช่องจะขึ้นตัวหนังสือให้ดูชัดๆด้วยแล้วกันครับ3 4 5 8ครับ มาดูสูตรนี้ครับ2ตัวล่างไม่ปักหลักนะครับ สูตรก็เดินดีนะครับจะผิดแค่ครั้งเดียวเองนะครับนะครับถ้าใครอยากได้สูตร ก็ตามที่เห็นนะครับแคปหน้าจอแล้วก็นำไปทำตามดูครับว่าจะจริงหรือไม่นะครับ งวดนี้ตามสูตรนะครับ2ตัวล่างไม่ปักหลักมีตัวเลข3ตัวครับ มี4 5และก็6นะครับ มาดูชุด3ตัวบนชุดเต็มของพื้นเขียวที่ทางช่องเคยนำเสนอแล้วกันครับจับประกบชุดให้เลยดีกว่าครับท่านผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลาไปจับคู่เองครับ3ตัวบนชุดเต็มนะครับสูตรนี้มี3 6 1 3 6 2 3 6 4 3 7 1 3 7 2 3 7 4 3 9 1 3 9 2 3 9 4 3 0 1 3 0 2 3 0 4 7 6 1 7 6 2 7 6 4 7 7 1 7 7 2 7 7 4 7 9 1 7 9 2 7 9 4 7 0 1 7 0 2และก็704มาดูชุดนี้ครับล่างชุดสรุปนะครับของย่าโมออกศึก ยังไม่หลุดนะครับขวามืองวดที่ผ่านมาครับก็เข้าที่ตัวเลข3นะครับงวดนี้4ตัวเลข ย่าโมออกศึกชุดสรุปล่างนะครับมีตัวเลข5 8 7และก็ มาดูผลงานของแอดวิกกันบ้างครับตัวเลขดับบนนะครับให้5ดับนะครับส่วนตัวเลขเด่นบนเด่น6รอง2กับ9คู่โต๊ดบน6 2 6 9 2 9และก็19เด่นล่างเด่น9รอง5กับ1นะครับคู่ล่าง95 91 51และก็60มาดูสูตรนี้ครับสูตรล่างตรงๆนะครับของเจ้าของผลงานนี่นะครับไม่รู้ชื่อว่าอะไรนะครับก็ อ่านไม่เข้าใจนะครับก็ดูตัวเลขเลยแล้วกันครับล่างตรงนะครับ48 58 49และก็59มาดูหลักหน่วยล่างสูตรนี้กันบ้างนะครับ ก็3ตัวเลขนะครับหลักหน่วยล่าง วันนี้สูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับยังไม่หลุดนะครับที่ผ่านมางวดนี้หลักหน่วยล่างมี5มี3และก็2มาดูผลงานมนุษย์ล่าฝันแอดน้ำหนองกันบ้างครับ เลขวิ่ง ล่างวิ่งบนนะครับวิ่ง5นะครับ มาดูชุดล่างเน้นๆตรงๆนะครับของแอดน้ำหนองครับให้เลขคู่ล่างนะครับ57กับ59มาดูสูตรแม่นๆนะครับสูตรนี้ของแอด K13 นะครับสมหมายแอด K13 ครับหลัก10ล่าง6ตัวครับหลักหน่วยล่าง4ตัวนะครับจับคู่ก็6 4 24 24ชุดนะครับล่างตรงๆนะครับไม่มีกลับครับหลัก10เป็นหลัก10หลักหน่วยเป็นหลักหน่วย นะครับ ก็เดินดีมาส่วนชุดตัวเลขหลัก10นี้มาถึงงวดที่19แล้วนะครับส่วนหลักหน่วยงวดที่23แล้วครับถือว่าเดินดีเดินยาวครับ งวดนี้หลัก10ล่าง6ตัวครับมี5 6 7 8 9 0ส่วนหลักหน่วยล่าง มี9 0 2และก็7ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ ถ้าใครพอมีทุนก็จัดหมดเลยก็ได้ครับ24ชุดตัวเลข2ตัวล่าง มาดูแนวทาง3ตัวไทยสูตรนี้กันบ้างครับ เจ้าของไม่หวงสูตรนะครับใครทำเป็นก็นะครับแคปหน้าจอแล้วไปทำตามได้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ171นะครับ งวดนี้ก็ลองไปดูครับเจ้าของผลงานทำให้ดูแล้วนะครับประกบชุด3ตัวบนให้มี770 790และก็750นะครับตัวเลขไม่เยอะครับลองนำไปพิจารณาดู มาดูชุดนี้กันบ้างครับของหน้ากากดำสูตรนี้ครับหลักร้อยระยะสั้นนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าที่เลข1นะครับงวดนี้หลักร้อย ระยะสั้นนะครับให้ตัวเลข3ตัวครับ6 8และก็9 มาดูต่อเลขเด่นบน ระยะสั้นนะครับ2สูตรนี้ของหน้ากากดำครับ ก็งวดที่ผ่านมาเข้าทุกสูตรนะครับวันนี้สูตรซ้ายมือครับให้ตัวเลข3กับ4ส่วนสูตรขวามือให้ตัวเลข4กับ9นะครับก็รู้สึกว่า2สูตรนี้จะชนกันที่เลข4นะครับก็ ดูไว้ครับดูไว้เป็นแนวทางครับดูเจ้าอื่นประกอบด้วย ทีนี้ก็มาดูชุดตัวเลขเด่นล่างของหน้ากากดำนะครับ เจ้าเมื่อกี้นี่แหละครับ ก็ วันที่ผ่านมาให้เด่นล่าง7กับ8นะครับก็มา8ครับวันนี้เด่นล่างครับตัวเลข2ตัวมา1ตัวครับคือ0กับ1มาดูตัวเลขเด่นบนหน้ากากดำกันต่อเลยดีกว่าครับ วันที่ผ่านมาให้6กับ7นะครับก็มาที่เลข7วันนี้เด่นบนหน้ากากดำให้ตัวเลข2ตัวมาตัวครับคือ3กับ4มาดูชุดนี้ครับหลักร้อยนะครับงวดที่ผ่านมาผ่านนะครับงวด หน้าไปต่อครับ16ตุลาคมนี้ตัวเลข4ตัวเด่นหลักร้อยครับมี4 5 6และก็7มาดูตัวเลขน่าสนใจอีกหนึ่งสูตรแล้วกันครับของเด่น4พี่น้องพันน้ำตาลเมืองเพชร นะครับ ก็ตัวเลข4ตัวมาอย่างน้อย1ตัวครับ เป็นชุดตัวเลข เด่นล่างนะครับวันนี้ มี4 5 6และก็7มาดูแนวทาง3ตัวบนตรงโต๊ะประกบ ชุดนี้ดูครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็นี่แหละครับ คู่โต๊ะบนชนก็6 5กับ7 5นะครับ ก็3ตัวก็จะมี3ตัวบนตรงโต๊ะก็จะมีซ้ายมือครับ6 1 3 6 1 4 6 1 5 6 2 3 6 2 4 6 2 5 7 1 3 7 1 4 7 1 5 7 2 3 7 2 4 7 2 5นะครับ ก็ตัวเด่นก็มีชนก็6 1 5 6 2 5 7 1 5และก็7 2 5ครับให้ดูเป็นแนวทางท่านผู้ชมก็นำไปจับเจ้าที่ท่านชอบได้เลยนะครับทางช่องก็จะให้ดูตัวนี้เป็นแนวทางเฉยๆ มาดูชุดนี้ครับของแอดรักนะครับ2ตัวล่างนะครับยังไม่หลุดครับวันนี้ตัวเลขไม่เยอะครับ4คู่ จะมาหรือเปล่านะครับตัวเลขมี2 5 2 9 4 5และก็49มาดูการประกบชุด3ตัวบนตรงโต๊ะนะครับระหว่าง แอดโชโรดนะครับ ซึ่งเด่น6กับ7นะครับมาประกบคู่กับซุ้มพญาหงส์มรกตเนี่ยนะครับ ก็ได้3ตัวบนตรงโต๊ะนะครับ6 3 5 6 4 5 6 6 5 6 7 5 6 9 5 7 3 5 7 4 5 7 6 5 7 7 5และก็7 9 5ครับก็รอลุ้นกันครับ มาดูของผลงาน เจ้านี้ครับแอดธนกฤษนะครับพลศิลานะครับ ก็เนี่ยครับโพสต์มาไว้ครับยกแรกแค่ดูๆไปก่อนทำเสร็จ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่เผอิญหวยไปชนกับอาจารย์มรกต ยังไม่ได้ ปรับหลักร้อยสิบหน่วยนะครับก็นะครับ3ตัว โต๊ดนะครับของแอดธนกฤษพลศิลาครับมี7 2 6 7 3 6 7 5 6 7 2 7 7 3 7 7 5 7 7 3 5 7 4 5และก็795ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปลุ้นก่อนเลยครับตัวเลขไม่เยอะครับ มาดูสูตรนี้กันต่อแล้วกันครับ110หน่วยบนครับเมื่อที่ผ่านมา หลักร้อยหลุดนะครับ งวดนี้ชุดตัวเลขหลักร้อยมี9 0 1 4 5ครับหลักสิบมี6 7 8 0 2หลักหน่วยมี3 2 1 9 5และก็4ครับก็ ผลงานก็ย้อนหลังก็มีให้ดูครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปดูได้เลยครับงวดที่ผ่านมาในหลักร้อยหลุดนะครับ มาตามกันที่ผลงานของแอดโด8ทิศกันบ้างครับสูตรใหม่ใบดำนะครับ16 ตุลาคมนี้3ตัวบน6 4 7 6 4 8 6 4 9 2ตัว6 7 6 8และก็69มาดูหลักหน่วยบนแม่นๆสูตรนี้กันบ้างครับ6ตัวเลขครับมาหลักหน่วยยังไม่หลุด วันนี้ให้ตัวเลข0 1 2 3 7และก็9นะครับมาหลักหน่วยบน มาตามต่อกันที่เลขหลักหน่วยล่างของ แนวทางแอดเฮียโกกันบ้างครับงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยล่างหลุดนะครับปรากฏว่าให้8ไม่ไปหลัก10ซะเลยนะครับงวดนี้หลักหน่วยล่าง แนวทางแอดเฮียโกครับ6ตัวเลขมี4 5 6 7 8และก็9มาดูสูตรนี้ครับหลัก10หลักหน่วยบน ยังไม่หลุดนะครับ4ตัวเลขมาได้ทั้งหลัก10หลักหน่วยครับ มีตัวเลข5 6 7และก็8มาดู1แนวทางของแอดอาร์มครับหลัก10หลักหน่วยบน4ตัวเลขครับ2 3 4และก็5นะครับงวดนี้ มาดูต่อกับเจ้านี้ละครับสูตรตัวเลข3ตัวบน ทำได้4 3 5นะครับ ก็ลองนำไปลุ้นดูครับ มาดูสูตรนี้ครับวิ่งบนนะครับคู่โต๊ดของอาจารย์พี วันที่ผ่านมาก็ นะครับ1กับ1นะครับก็เข้าคู่โต๊ดนะครับ วันนี้ตัวเลขสูตรซ้ายมือมี9กับ6นะครับส่วนสูตรขวามือมี8กับ5ก็จับคู่โต๊ดกันเอาดูแล้วกันนะครับ มาดู2สูตรนี้ครับของอาจารย์พีครับ10หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมา ชนกันนะครับชนกันที่เลข7ก็ปรากฏว่า7มาเฉพาะหลัก10นะครับงวดนี้ ตัวเลขไม่ชนนะครับซ้ายมือได้1 2 3นะครับส่วนขวามือมีเลข7 4และก็5จับคู่กันก็จะได้1 4 3 4 2 4ครับ1 5 2 5 3 5 1 7 2 7แล้วก็3 7มาดูแนวทางของหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์กันบ้างครับชุดล่างนะครับเด่นล่างเด่น5กับ1นะครับเด่น10หน่วยล่าง หนุ่มใหญ่บุรีรัมย์ มาดูกับแนวทางวิ่งบนสูตรนี้ของ S19 ครับงวดที่ผ่านมาให้เลข7ตัวเดียวมาจริงๆครับงวดนี้วิ่งบนตัวเดียว S19 ให้ วิ่ง6นะครับ มาดูเลขเด่นล่างสูตรนี้กันบ้างครับ ตัวเลข3ตัวมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ วันนี้ให้เด่นล่าง3 4และก็5มาดูแนวทางสูตรนี้ครับคู่โต๊ดบนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูงวดที่แล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าคู่โต๊ดบนสูตรนี้มาจากสูตรไหนนะครับ วันนี้งวดที่ผ่านมาได้คู่โต๊ด10นะครับก็ปรากฏว่าไม่มานะครับ วันนี้ก็ลองทำสูตรเดิมต่อนะครับก็ได้คู่โต๊ดบนคือ76มาดูสูตรนี้กันครับ ไม่รู้ว่างวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับงวดที่ผ่านมาก็นะครับหลัก10ได้8 7 6 5นะครับส่วนหลักหน่วยได้1นะครับก็จับชุดกันก็ เข้าที่71ตรงๆนะครับ ก็บางครั้งก็มาบนบางครั้งก็มาล่างนะครับสูตรนี้ ของวันนี้ก็ดูครับตามสูตรแล้วครับเหมือนเดิมตัวเลขหลัก10คือ8 7 6 5นะครับหลักหน่วยได้4ครับจับชุดได้ก็จะมี8 4 7 4 6 4แล้วก็5 4นะครับ ก็จะมาบนหรือมาล่างก็ต้องรอลุ้นกันดูแล้วครับ มาดูแนวทาง3ตัวตรง4ชุดเจ้านี้กันดูครับ งวดที่ผ่านมาเข้านะครับนี่171ย้อนหลังไปทำย้อนหลังไป4งวด เดินดีนะครับงวดนี้ มาลุ้นกันครับ4ชุด3ตัวบนตรงๆนะครับ ก็มาดูครับตามสูตรเจ้าของผลงานนะครับประกบชุดให้แล้ว ได้ตัวเลข3ตัวบนตรงๆนะครับ4ชุดคือ8 4 8 8 4 9 9 4 8และก็9 4 9นะครับก็ ลองลุ้นดูครับถ้าใครว่ามันเยอะก็2ตัวนะครับ48กับ49เท่านั้น มาดูชุดนี้ครับของกุยซอกราวนะครับชุดตัวเลข ก็เป็นที่น่าแปลกใจครับสูตรนี้ยังเดินต่อเนื่องไม่หยุดนะครับ ตามสูตรเลยนะครับ มา หลักสิบหลักหน่วยอยู่ตลอดเลยนะครับก็วันนี้ก็ลองดูครับจะมาหรือไม่นะครับ4ตัวเลข10หน่วยบน มี9 0 1และก็2 มาดูแนวทางคู่โต๊ดกันบ้างครับ นี่นะครับซ้ายมือเนี่ย เป็น งวดใหม่นะครับส่วนขวามืองวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวจะ ว่าเป็นการเอาตัวเลข มาเขียนลงหลังหวยออกนะครับก็เนี่ยครับขวามืองวดที่ผ่านมาเขาก็ให้ไว้71นะครับก็เข้า มาดูซ้ายมือครับคู่โต๊ดบนงวดนี้มี1 2 1 3 1 6 1 7 5 2 5 3 5 6และก็57สูตรจะเดินต่อหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันละครับ16 ตุลาคมนี้รู้ผล มาดูหลักหน่วยบนแม่นๆสูตรนี้ครับ6ตัวเลขมาหลักหน่วยบนครับมี0 1 2 3 7และก็9มาดูสูตรนี้ครับ ตัวนี้ไม่ใช่เลขเด่นนะครับตัวนี้เป็นชุดตัวเลขดับล่างนะครับ ก็เดินดีมาหลายงวดแล้วครับเลขดับล่าง2ตัวครับนำมา ให้ดูในคลิปนี้เลยครับมีตัวเลข6กับ0นะครับไม่มา ตามสูตรนี้นะครับ มาตามต่อกันกับแนวทางแต้มเด่น110หน่วยของเฮียโกครับงวดที่ผ่านมา แต้ม9นะครับไม่มีนะครับหลุดนะครับ วันนี้แต้มเด่น110หน่วยของเฮียโกคือ0 1 2 3 5 6 7 8และก็9มาดูแนวทางแต้มเด่น110หน่วยบนสูตรขนุนสูตรนี้ของเฮียโกครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้เข้านะครับ วันนี้แต้มเด่น110หน่วยบนสูตรขนุนคือ0 1 2 3 4 5 6และก็8มาดูแนวทางของอาจารย์ชินกันกันบ้างครับ3ตัว ตรงโต๊ดนะครับมือวางอันดับ1อาจารย์ชินกันให้ตัวเลข0 4 5 1 4 5 7 4 5 7 6 5 1 6 5 0 5 6 4 5 6 1 4 7นะครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางของแอดสวัสดชาภูม่วงชาภูพวงนะครับชาผู้พวงครับขออภัย ตัวเลขเดินดีนะครับจับคู่ประกบ2ตัวล่างให้แล้ว งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ2ตัวล่างให้2 3 2 7 4 3และก็4 7มาดูแนวทางหลัก10บนของทองก้อนเพชรสุพรรณกันบ้างครับ หลังจากก่อนหน้านั้นหลุดนะครับงวดที่ผ่านมา ไม่ได้ทำเผยแพร่นะครับทำดูคนเดียวก็ปรากฏว่ากลับมาเดินต่อ วันนี้ทองก้อนเพชรสุพรรณก็เลยนำมาเผยแพร่สู่สายตา FC แฟนช่องครับหลัก10บนงวดนี้มี2 4 5 7และก็1มาดูแนวทางหลัก10บนของแอดชวโรจน์ครับ ขวามืองวดที่ผ่านมานะครับ ได้4ตัวเลขนะครับก็เข้าที่เลข7งวดนี้ได้เพียงแค่2ตัวเลขเท่านั้นนะครับหลัก10บนมี6กับ7 ส่วนชุดนี้กันลืมนะครับวิ่งบนของแอด19นะครับ ยังไม่หลุดนะครับหลายงวดที่ผ่านมางวดนี้6นะครับวิ่งบน6มาดูสูตรนี้แล้วกันนะครับ เป็นเลขเด่นบนมาตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่น0 1และก็2นะครับขอเข้าที่เลข1นะครับมา ทั้งหลักร้อยหลักหน่วยเลย วันนี้ตามสูตรครับได้ตัวเลขเด่นบน3ตัวมาอย่างน้อย1ตัวก็คือ3 4และก็5มาปิดท้ายคลิปนี้กันกับชุดตัวเลขเด่นหลักสิบบนนะครับแต่ประมาณนี้ครับยังไม่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาก็4ตัวเลขนะครับมาหลักสิบบนคือตัวเลข7นะครับงวดนี้4ตัวเลขหลักสิบบนของแปะประมาณนี้ คือตัวเลข0 1 2และก็6ตอนนี้นะครับเป็นผลงานตัวเลขเด่นๆนะครับที่ทางช่องมองว่าจะเป็นประโยชน์แก่ FC แฟนช่องนะครับ เลยนำมาเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแต่เนิ่นๆครับสำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆของช่องด้วย และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้นำคลิปวิดีโอตัวเลขมา เผยแพร่สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ